สวัสดีครับวิดีโอนี้มีไฟแช็กไฟฟ้ามาเปรียบเทียบกับไฟแช็กแก๊สให้ชมแล้วก็เอาข้อดีข้อเสียมาเล่าให้ฟังพร้อมทดสอบนะครับ ฝั่งทางซ้ายผมซื้อมานานแล้วแหละเป็นไฟแช็กไฟฟ้าพร้อมไฟฉายนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟฉายครอบอยู่ด้านหลังนะครับสามารถเปิดใช้งานได้ไฟฉายค่อนข้างสว่างดีตัวนี้อเนกประสงค์นะครับเปิดไฟฉายก็สามารถที่จะพกไปไหนมาไหนส่องได้นะครับตัวนี้ก็ดีพอสมควรเลยแล้วก็ มีตัวจุดไฟอยู่ข้างในก็มีตัวที่เป็นคล้ายๆกับพลาสติกตัวนี้ครอบมาให้ด้วยเพื่อความปลอดภัย ปลดสลักครับเราก็ใช้งานแบบนี้เลยตัวนี้จะมีไฟแช็กอยู่ตรงนี้เนี่ยครับร้อนมากนะครับไม่มีเปลวนะ อันนี้มีแบตเตอรี่ เขียนว่า ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อยนี่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ แต่ก็ขนาดใหญ่นะครับคราวนี้ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นไฟแช็กที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ซื้อมาในราคาไม่แพงนะไม่ถึงร้อยนะก็เปิดใช้งานแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีตัวที่คล้ายๆที่จุดบุหรี่นะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นก้นหอย กดแตะทีนึง เขาก็จะเปิดแดงๆเนี่ยร้อนมากเลยนะปิดนะครับเปิด ปิดแค่นี้เอ่ยนะครับการใช้งานก็ง่ายมากถ้าเกิดไม่ใช้ปิดพอปิดก็จะแตะไม่ได้เหมือนเขาก็จะมีสวิตช์ตัดไฟอยู่นะครับ ชาร์จด้วย USB นะครับเป็นพอร์ต Micro USB นะพอร์ตเก่านิดนึงแต่ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคมากด้านนี้เป็นน็อต แฉกในการขันเท่านั้นเองนะครับก็เปิดมาแบบนี้เอาไว้จุดบุหรี่จุดอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวผมจะจุดเทียนให้ชมเปรียบเทียบนะครับส่วนฝั่งทางนี้เป็นไฟแช็ก ที่ผมค่อนข้างที่จะโอเคซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Big C ก็มีนะครับก็ เขาจะมีเปลวไฟฉะนั้นการจุดธูปเป็นกำค่อนข้างทำได้ดีสำหรับไฟแช็กที่มีเปลวแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการจุดธูปเป็นกำใหญ่ๆก็จุดแบบนี้ธรรมดาทั่วไปก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ย จุดเป็นกำไม่ได้นะ เขาจะต้องมีตัวล่อนะครับเพื่อที่จะให้มีเปลวอีกทีนึงจริงๆก็มีเปลวแหละแต่ต้องมีเทียนนะผมจะจุดเทียนโชว์ให้ดูนะครับ วันนี้ขึ้นมาปุ๊บ เปลวมีไหม ไม่มีเปลว อ่าได้ครับแต่สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งก็จะมีเปลวขึ้นมานะครับ ก็ต้องมีเทียนก่อนถึงจะจุดธูปเป็นกำได้ ก็น่าจะ เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเอามาเป็นตัวอย่างให้ชมนะครับถัดมาแบบนี้ ถามว่าจุดได้ไหม ลองล่อด้วย เทียนนิดนึงครับ อ่าได้ครับแบบนี้ไฟแรงกว่า เพราะว่าเขาเป็น spark ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจุดได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้ถ้าจุดธูปโดยตรงล่ะ แบบนี้ได้ไหม อ่าได้ครับ ได้เร็วด้วย แต่จุดเป็นกรรมก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันแหละเนี่ยจุด ธูปดอกเดียวเนี่ยได้ดีเลยนะครับ ลองจุดกระดาษหนึ่งแผ่นเล็กๆอ่าได้ครับจุดได้นะลองทดสอบแล้ว มันจะร้อนนิดนึงถ้าเป็นแบบนี้ล่ะจุดได้ไหม แบบนี้เนี่ยครับขึ้นมาปุ๊บ เปลวไม่มาเปลวจะติดยากนิดนึงแบบนี้ต้องล่อนานเลย เนี่ยครับเปลวมันไม่ได้นะครับ เนี่ยไม่มา แป๊บหนึ่งก็เหมือนเขาจะหยุดละเขาแป๊บหนึ่ง อ่าปิดไปก่อน ถามว่าดีไหมนี่ลองพิจารณากันเองนะครับลอง ดูว่าคุณเอามาเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้ไหม พอขึ้นมาเป็นแบบนี้ เปลวมันไม่ขึ้น เนี่ยครับจุดกระดาษบางชนิดไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ล่ะอีกทีนึง ผมจะลองจุด ลองแผ่นใหม่นะ โอเคได้เนี่ยครับเปลวมานะครับ เปลวแบบนี้จะโอเคกว่า ซึ่งถ้าจุดโดยไฟแช็กแก๊สล่ะ โอ้ยังไงก็มาครับเนี่ยเปลวมาแน่ๆนะครับ ก็เอามาให้ชมประมาณนี้นะถามว่าแบบเนี้ยมันเหมาะกับการใช้งานทั่วไปไหมผมมองว่ามันก็ใช้ได้แหละนะครับแต่ก็เอาจ่อไว้นานๆนิดนึงเดี๋ยวก็จะจุดได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้จะจุดเทียนใหญ่ได้ไหมนะครับผมจะลองตรงนี้แหละ พอขึ้นมาปุ๊บจุด อ่าได้อยู่นะ ถ้าเป็นวัสดุที่ติดไฟง่ายเช่นไส้เทียนอะไรพวกเนี้ยเขาจุดได้ เดี๋ยวลองอีกทีนึงครับ เพื่อความมั่นใจ แต่ให้เขาแดงขึ้นมา โอ้ย โอ้ยไม่ขึ้น ไม่ได้ไม่มีเปลวเอาใหม่ อุ้ยไม่ได้เอาไว้จุดบุหรี่แค่แล้วกันนะครับแบบนี้นะ ยากเหมือนกันลองแบบนี้ล่ะ โอเคแบบนี้เจ๋งกว่านะครับก็ถือว่าเอามาลองให้ชม แบบนี้ ได้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้จุดบุหรี่นะครับแล้วก็เอาไว้จุดธูปจะได้แต่ถ้าเกิดคาดหวังกับเปลวไฟบางทีมันไม่มาก็ถือว่าเอามารีวิวให้ชมเผื่อใครกำลังมีคำถามอยู่นะ ข้อเสียของเขาก็คือถ้าต้องการเปลวไฟเนี่ยบางทีไม่มานะครับ ข้อดีก็มีนะถ้าจุดเอาความร้อนเอาควันหรืออะไรพวกเนี้ยได้ จริงๆตัวเนี้ยที่เป็นไฟแช็กแก๊สก็ยังดีกว่าทุกอย่างเสมอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ชาร์จได้เท่านั้นเองมันมีข้อดีสำหรับพกพาแล้วมันก็เท่ด้วยนะครับ ก็เป็นไอเดียนะ เป็นข้อมูลเอาไว้ให้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย คลิปนี้เอาไฟแช็กมารีวิวชม ตัวนี้ก็เป็นไฟแช็กที่วางขายในออนไลน์นะครับ ใช้งานได้ดีคนละแบบ พกง่ายคนละแบบนะครับ ก็เอามาฝากเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ